ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ ตื่นเต้นมากวันนี้ต้องไปทำคอนเทนต์
คุณนึกว่าไอ้อาร์ตใช่ ไม่ใช่เหรอ
คอนเทนต์ก็คือเอาคนแปลกหน้าผู้ชายมาเดทกับเพื่อนเราแต่ว่าเพื่อนเราจะแต่งเป็นผู้หญิง ไอ้แบงค์แต่งเป็นผู้หญิงเว้ยทุกคน
ที่แรกกูก็เอ้ยอาร์ตถ่ายกับอาร์ตกูยิ้มแย้มเลยอาร์ตนี่อาร์ตชุดนี้น่าสวยด้วยนี่ตืดตืดสวยอาร์ตบอกไม่ถ่ายกับกูนะเว้ยฮะ
คนแปลกหน้าเลย
เฮียก็ไม่ได้บอกนี่แล้วว่าไอ้เฮีย
ครั้งแรกส่งอันนี้ไปผ้าไปอาร์ตที่แบบเอวลอยนะส่งไปบอกเอ้ยเอาแบบนี้ก็ได้มันง่ายๆดีกางเกงยีนที่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มก็เอวลอยที่แบบซื้อตัวเดียวสามร้อยกว่าบาทแบงค์บอกไม่เอาจะใส่กระโปรง
ถ้ามึงจะแต่งมึงก็แต่งให้สุดไปเลย
กูก็เลยโอนไปเลยพันสามเอาไปเลยเพื่อน
อย่า
อยากดูเหมือนกัน ไอ้แทนแทนบอกจะถ่าย story ว่าไงนะ
เจอแล้วครับ ผู้หญิงที่ปกป้องผมได้
อันนี้ผ้าผ้านี้โคตรดีลองดูดิ ผ้าดี
อันนี้ยังดีที่เป็น YouTube ยังพอแบบไม่ได้
อ๋อได้
ไอ้แทนฝากเซ็นเซอร์ด้วย เอาเป็นหน้าหน้าอาร์ตมาแปะไว้โอ้ยตาคมมาเลยนี่นะเพิ่งเห็น เจซะด้วย
ถ้าใส่วิกก็ได้เลยนะ
แต่มึงดูชอบเอาจริงแล้วอ่ะชอบเลยอ่ะ
ชอบพี่อะไรล่ะ
อ้าว
กูร้อนน่ะ
ทนนะลูกนะ
ก็พี่ให้หนูแต่งมาก่อนน่ะ
กล้องไม่รู้ว่าเราไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวไปเลียบด่วนนะครับพี่
มาตรงนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
เป็นตลาดรถไฟแล้วก็ที่แรกมันเป็นจอร์จแฟร์แล้วทีเนี้ยคือเขาเปลี่ยนเขาเป็นตลาดรถไฟเปิดแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อย่าด้วยคือมาแล้วมันแบบว่าชาวต่างชาติเยอะเกินไปประชากรไทยมันน้อยแล้วมันหาคนจับจ่ายใช้สอยยาก
อ่า
เอ้ยเราไปเดี๋ยวไปที่ที่มันมีคนไทยเยอะๆดีกว่าที่ไหน
เลียบด่วนรามอินทราค่ะ
Let's go man เอ้ยเอาวันนี้เอาเดี๋ยวไปกินเหล้ากันต่อนะ
ฮะ นั่งเงี้ยนะ
เออ
ไปไป
ไหนลองร้องเพลงเสียงเสียงสาวๆหน่อย
วันละเว คิดมากไปหรือเปล่าอุ้ย
กูชอบนะจังหวะที่มึงบอกว่าแบบไม่เอาไม่อยากใส่เอวลอยอยากใส่กระโปรงกูชอบมากเลย
โดนไหมโดน เหี้ยคนแม่นนะ
ชอบเลย
มึงกูอายไหมไอ้เหี้ย
มึงอายแหละแต่มึงชอบอันนี้ชอบไหมไม่ชอบนะ เอ้ยทำไมดูไม่สนุกอ่ะ
หน้าหน้ากูไปดูไม่สนุกเหรอวะ
เหมือนมีปัญหาทางบ้านอ่ะ
อ่าพ่อว่ากลับดึก
อ๋อ
บนฟ้าไกล ไม่มั่นใจ จะคว้า
สวัสดี week ที่ สิบห้า วันที่ สอง นะครับ วันนี้ก็มีงานที่ต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วนะครับ เป็นงานลูกค้า หนึ่งคลิปถ้วน คือวันนี้เราออกไปถ่ายเพื่อคลิปคลิปเดียวเลย จริงๆกะว่าจะมีสต็อกสำรองคลิปอื่นคลิปอื่นกันไป แต่ว่าเหนื่อยจังเลย ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับแทนกับพลอยนะครับ เพื่อไปถ่ายงานกันต่อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยนะวันนี้นะตอนนี้เลยนะ ผมผู้ติดตามถึง ห้าแสนแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อว่า ห้าแสนแล้วไงต่อ มันเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ก้าวแรกจำได้เลยเราวางไว้ในบีก็แบบว่าต้องถึง ห้าแสนผู้ติดตามก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆไปเก็บเรื่องรายได้ต่อแบบนั้น เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ขอขับรถก่อน สวัสดีแทน
สวัสดีครับพี่ เมื่อกี้ผมมุดออกมาจากรูนั้นนะ
รู้เนี้ยเหรอ
ใช่
ไหนแทนลองไปยืนดิ
ท่านี้เลยพี่
โอ้แค่ <laughs> แค่นี้ก็เต็มแล้วไอ้เหี้ย
แต่ผมออกมาได้ไง
ก็เก่งไง
ครับพี่
อยู่ไหน
อยู่สยาม
มาทำอะไรอ่ะ
มาทำงานสิ
เออ รู้แล้วจะทำอะไรอีกอะ
ถ่ายงานเนี่ย ทำอะไรจะทำอะไร
แล้วก็แบบว่าเนี่ย วันนี้มีงานลูกค้านะเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปคอนเทนต์นี่อะไรเงี้ย
อ๋อวันนี้มีงานลูกค้าใช่ครับ คอนเทนต์พี่พลอยเล่นวันนี้
เออ
พลอยหน้ากล้อง
นิมเมียนโค
อ่าแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าท้าทายที่สุดสำหรับเรา ไม่น่าจะเข้ากับช่องได้มากที่สุด แต่ว่าเข้ามาแล้ว
มันก็คือผลิตภัณฑ์
อ่าล้างน้องสาว ถ้าไม่มีพลอยลำบากกูบอกเลยลำบากมาก ดินแดนสยาม แทนชอบ
ครับพี่
ชอบมากเปล่า
ชอบอะไร
ชอบสยาม
ใช่ชอบสยาม
อ๋อโอเค น่ารักไปหมด
สยามเหรอ
เอ่อ ถูก มาสยามวันศุกร์เจออะไร ร้อยแปดสิบวัน
ครับพี่
รถติดไปแล้ว แปดสิบวัน เก้าสิบวันเฮียเราก็ติดอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้เราถ่ายงานเรียบร้อยนะ
ครับพี่
ยังไงคาดหวังได้ไหมว่าเราจะล้านวิว
ได้อยู่นะต้องถามพี่พลอย
พี่พลอยว่าไง
ถามพี่พลอย
ได้
ล้านวิวอะ
เออได้
อ่ะ <laughs> เอาแสนก่อน
อ่าครับพี่
แสนนี่โอเคละ ถ้าล้านวิวนี่ ว้าว โอเค โอเค
เละ
สวัสดี week ที่ สิบห้า วันที่ สาม นะครับ เราเรียนโทกันวันนี้ ทุกวันที่ สาม ของ week มันจะมีการเรียนโทเสมอ ซึ่งมันมันหยุดไป week ที่แล้วไง คนอาจจะงงว่า เอ๊ะ week ที่แล้วไม่มี มันมีทุก week มันจะมีแค่หยุดเป็นบาง week เฉยๆ หยุดตามนักขัตฤกษ์อะครับ ถ้าแบบมีนักขัตฤกษ์ก็จะหยุด เราไปเรียนกันดีกว่า ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงสี่สิบเจ็ด ถ้าขับรถก็น่าจะประมาณ สิบห้า นาที โอเค สาย สาม นาที สายวันนี้เป็นไรไหม ไม่เป็น มันเป็นสัมมนาที่แค่เข้าร่วมก็น่าจะได้แต้ม แต่ว่าจริงๆเราเรียนเกือบหมดแล้วทุกคน ถ้าจบวิชาสัมมนาเนี่ยก็เหมือนจะจบไปครึ่งทางแล้วอะแล้วก็วิจัยผมอะเกือบผ่านแล้ว มันผ่านหมดแล้วห้าบท แต่เหลือแค่บรรณานุกรมที่เราต้องส่งไป ก็เหลือแค่นั้นนะเออเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยๆทำทีละอย่างสองอย่างกันไปในวิชาโท แล้วเราก็เริ่มว่างมากขึ้นในงานของเรา แต่เราก็จะโหมหนักมากขึ้นเหมือนกัน งงสงสัยเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเย็นขับรถก่อน Let's go man กี้เข้าลิฟต์ลิฟต์พัง หมายถึงว่าลิฟต์มันไม่เปิดให้เราขึ้นเดินเอานี่ขึ้นมาบันไดเลื่อนสี่ชั้น พี่ๆก็เหมือนทยอยกันมานะผมเห็นแล้วนะพี่ๆสองคนตรงนั้นก็อยู่กับพวกเรานี่แหละเรียนกับพวกเรากำลังขึ้นมาหลายๆคนกำลังเดินขึ้นมานะครับนี่งานสัมมนาอันนี้ก็คือเด็กปอโทจัดไปกันต่อ ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ เฮ้ยขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่ถ้าถ้ามันไปเปิดชั้นสองก็ถือว่าเปิด อ่าเออ ตอนนี้กูแค่อยากออกกูกลัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูไปแล้ว นี่เป็นคิวเราต่อเราต้องจัดห้องสัมมนานี่มาดูห้องกันไม่รู้จะใช่ห้องนี้หรือเปล่าไม่รู้เลย ใหญ่มากเสร็จแล้วเรากลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนกลับมาถึงปุ๊บคิวตรวจงานต่อนี่ตรวจงานน้องปอนน้องปอนที่มาตัดต่อ TikTok ให้เราถ้าน้องปอนตัดเข้ามือแล้วเมื่อไหร่แล้วก็กูจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อหรือหาเงินให้กับเราเพิ่มเติมอันนี้จ้างนะนี่น้องปอนนี่จ้างแล้วก็เดี๋ยวเสร็จน้องปอนต้องเช็คคอนเทนต์จากน้องอีกคนหนึ่งก่อน เยอะจัง สวัสดี week ที่สิบห้าวันที่
สี่
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เดา
วันที่สี่วันที่สี่เพราะว่าเรียนเรียนโทในวันที่สามของทุก
เฮ้ยจริงเหรอ เย
week อัมกับคิง
้เฮ้ยวันนี้กูมาคนแรกนะเว้ย
เออไอเหี้ยปฏิหารย์ฝนตกเดี๋ยววันนี้ฝนตก
ฝนตก อ้ำบอกไงเฮ้ยวันนี้เที่ยงแบบเที่ยงไปเป๊ะเที่ยงแบบไม่ late นะเว้ย
นี่ไง
แบงค์แบงค์บอกไงอ๋อเพิ่งออกเพื่อน
เออไอเหี้ยออกตอนเที่ยงพวกผมก็ทำงานประมาณนี้นะครับทุกคน
ช่วงนี้อ้ำอู้ฟู่
โอ้โห
อู้ฟู่ไปด้วยคอนเทนต์
โหย
เฮ้ยเป็นไงบางแสนเนี่ยบางแสนคือคือตอนแรกมามารอคนใหญ่อาร์ตแล้วเหรอ
กูบอกว่าให้อาร์ตไปบางแสนเดี๋ยวนัดกันเจอประมาณห้าโมงส่วนกูไปหาคนก่อน
อ๋อแต่ถ้าวันนั้นหาคนไม่ได้
เออ เหี้ยเลยอ่ะ
ฮัลโหลอาร์ตกลับมา
ตอนนั้นก็เครียดกันอยู่แบบแผนต้นแผนสองเฮ้ยแผนต้นเดี๋ยวหาคนนะ
อ่า
หาไม่ได้เอ้ยเพิ่มเงินไหมเพิ่มเงินเผื่อห้าร้อยมันน้อยไปเพิ่มเงินเพิ่มไม่ไม่เพิ่มแม่งละถ้าสมมติหาไม่ได้สมมติหาไม่ได้นะเดี๋ยวเราโทรหาคนรู้จักที่อยู่แถวสยามแล้วก็ให้เขาเดินมาดีกว่า
อ่าอ่า เออ อ๋อ
เออแต่มันหาได้ไง
เอ้ยตอนแรกไปถ่ายมิงเกิลปะ
ไปจะไปมิงเกิลก่อนแล้วก็ไปหาโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลยคนไม่มีไปจะไป
ปิดเทอมปิดเทอม
จะไปที่แม็กจะไปที่มอจะไปที่ทุกที่ไม่มีเลยเหี้ยโอ้โหกูต้องไปสยามอะสุดท้ายอะ
อ่า สงสารว่ะ
ตอนนี้กินอะไรอยู่
กินเล้งครับ
เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนอยู่ที่บ้านมาถ่ายไหลสาระไหลสาระเสร็จก็ออกมากินข้าวต่อ
เออ เออ
แล้วก็นั่งคุยเรื่องอะไรนะพระเรื่อง
พระ
เรื่องพระอะไร
เรื่องบวชแหละ
เออเรื่องบวช
ดูสิตาได้ดูอะไรวะ
หน้ากูเหมือนหมา สวัสดีวีคที่สิบสี่วันที่ ห้า ห้าเลยเนาะ <laughs> วันนี้นะครับงานค่อนข้างจะเรียกว่าเบิ่มเบิ่มเลยแล้วก็เลยอย่างที่บอกว่าเรามีปัญหาแล้วในเรื่องของการใครจะดูหมาให้กู ช่วยด้วยทุกคนเอาน้องไปทีใครดูคลิปนี้นะครับสำหรับตัวเมียนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกูให้ถูกกว่าตลาดหรือเปล่านี่คือราคาต่ำสุดของตลาดนะครับไม่ได้เป็นการตัดราคาแต่ว่าเราให้ราคาที่ดีที่สุดในคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับเชื่อกูละเฮ้ยแต่แต่น้องน่ารักมากหมอเพิ่งมาฉีดวัคซีนเมื่อกี้นะครับขึ้นภาพ ประมาณนั้นนะครับ ดื้อๆซนๆ ตัวเมียนะครับ หมื่นห้าพัน บาท เอาไปเลย กูไม่ไหวแล้ว อยากทำงาน แล้วก็ตัวผู้นะครับ ปกติตัวผู้มันจะ สองหมื่นห้าพัน บาท up up เลย แล้วก็ถ้าใครอยากได้นะ วันนี้เลยนะ เห็นคลิปนี้ปุ๊บ ถ้าน้องยังออกไม่หมดนะ สองหมื่น บาท ทันทีตอนนี้เลย แต่ว่ามันก็แล้วแต่ตัวบางตัวอาจจะลดราคาได้ บางตัวอาจจะลดไม่ได้นะครับ มาคุยกันก่อน แต่กูให้เลยตัวเมีย หมื่นห้าพัน บาท มาเอาไปเลย ไหนเอิ้นแต่จะขายทั้งทีต้องรีวิวหน่อย เด็กๆ อันนี้ตัวผู้ น่ารักเนี่ย ตัวนี้ตัวเมียครับตัวนี้ตัวเมียอืมน่ารักเด้เจ๊หมอกล้อง อ้าสวยน่ารักจัง ตัวนี้ตัวอ้าตัวนี้ตัวผู้นะครับหนุ่มๆมองกล้องเจ๊ สวยครับหนึ่งสองสามตัวนี้ก็ตัวผู้ เอ้ยแต่ปลาดำๆทุกคนไม่ต้องตกใจพ่อเขาก็มีปลาดำๆอย่างนี้แต่โตมาก็ไม่มีแล้วหมายถึงว่ามันจะโดนกลบแบบขนไปไอ้งับจังเลยฝั่งนี้นะครับอันนี้ตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดในคอกน้องที่แบบโตๆแบบโตที่สุดไม่รู้ว่าตอนเด็กๆทุกคนเคยเห็นเขาไหมแต่เขาโตมากตัวนี้ตัวผู้นะฮะมองกล้อง ตัวนี้ปกติผมขายสองแปดแต่ถ้าเห็นวันนี้คลิปนี้เอาไปเลยสองสองตัวนี้ตัวนี้ตัวเมียนะครับน่ารักหูกลางว้ายว้ายเหี้ยหล่นมาหมดเลยกลับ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 เข้าข้อกลับเข้าข้อกลับเข้าข้อกูตัวไหนแล้วเนี่ยกูลืมหมดแล้วเนี่ยตัวนี้เหรอ ตัวนี้ตัวตัวเมียตัวนี้น่ารักมากเลยดูดินี่ อะไรครับเนี่ยเข้ากรงไปก่อนลูกเข้ากรงไปก่อนมีตัวหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้รีวิวเอาแต่มาดูเอาที่หลังนะครับทุกคนฮะไปละจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครเห็นนะครับแล้วอยากมีน้องอยากทำให้หายเหงาจัดเลยจัดเถอะเอาน้องไปทีนะครับช่วยรับเลี้ยงน้องหน่อยคือจริงๆเราก็ถามว่ากูเลี้ยงเองหมดเนี่ยไหวไหมไหวนะแต่ต้องไม่ใช่วันนี้เพราะว่าเราทำงานอาจจะต้องจ้างคนมาเลี้ยงซึ่งเสียตังค์เยอะอีกฝากทุกคนด้วยนะครับกระจายข่าวให้น้องๆได้ไปเจอบ้านที่ดีนะครับฝากด้วยนะครับโอ้ยเฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วอะคือตอนนี้เรางานแน่นแบบแน่นสัสๆแต่เราอยากทำงานของปอโทให้จบก่อนก็คือทำบรรณานุกรมใช่ไหมคิดว่าจบคืนนี้ได้แหละแต่ว่างานเราแม่งแน่นแบบลูกค้าเข้าคือมันดีใจนะดีใจแต่พอ follower มันสูงขึ้นลูกค้าที่เข้ามาก็จะเปลี่ยนจากเดิมและกลุ่ม target ก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นตอนเราผู้ติดตามเราหลักแสนต้นๆลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นร้านค้าขนาดกลางเล็กหรือว่าจะมีโตๆมาบ้างแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้คาดหวังกับคอนเทนต์ที่เราจะทำอะครับหมายถึงว่าอย่างเช่นโอเคเขาจ่ายเงินมาแค่นี้เขาสามารถให้เราคิดอะไรก็ได้ทิ้งได้เลย key message ที่ต้องการมันก็จะน้อยเขาจะไม่ได้คาดหวังแบบเวอร์วังมากๆเพราะยังมองว่าโอเคเงินตรงนี้มันไม่ได้สูงมากแต่จุดนี้จุดที่เราอยู่ตอนนี้คือมันเกือบสูงแล้วจุดที่เราอยู่นี่คือห้าแสนนี่คือคู่แข่งเราน้อยมากลงไปแบบลงไปมากแล้วอะถ้าหนึ่งล้านนี่คือคู่แข่งจะน้อยสัสๆก็คือเราก็จะกลายเป็น mega ระดับตัว top เนาะทีเนี้ยจะบอกว่าเรารู้สึกว่าจุดที่เราอยู่ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มคาดหวังแล้วเพราะราคาที่ลูกค้าจ่ายแพงมากนะครับจ่ายก็ใช้คำว่าแพงมากไหมก็คลิปละเป็นหมื่นกว่าๆเกือบ สองหมื่น นะทุกคนว่าแพงไหมก็แพงลูกค้าเข้าเดือนนี้ประมาณห้าตัวครับแต่เครียดมากเลยเครียดกว่าเดือนที่แล้วที่เข้าสิบสี่ตัวอีกครับรู้สึกว่าการทำงานตอนนี้เริ่มตึงสนุกไหมก็สนุกแต่เริ่มตึงเพราะว่าลูกค้าคาดหวังมากต้องได้แบบนี้ต้องเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็โอ้โห ยหืมนึกออกไหมมันก็แบบ feel feel แบบเออลูกค้าบอกว่าสไตล์คอนเทนต์มันยังไม่ใช่ทั้งๆที่มันก็เป็นช่องเรานึกออกไหมเราก็รู้สึกว่าแบบนี้มันโดนแล้วสำหรับเราก็ไม่โดนเราก็เลยเครียดแบบว่าเอ้ยกูต้องคิดอีกกี่ option กูต้องกลับไปกลับมาเนี่ยอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่เราต้องทำนะตอนนี้แล้วลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆไทม์ไลน์ก็เริ่มรวนเพราะน้องหมายังปล่อยไม่หมดประมาณนี้ครับขอแค่ระบายทุกคนฟังหน่อยว่าอยู่ในจุดที่งานเยอะจนเครียดแล้วนะครับจากตอนแรกที่ไม่มีงานและเครียดเหี้ยไม่มี balance ในชีวิตเลยสัตว์ <laughs> มันจะเป็นบ้าเลย ณวันนี้นะลูกค้าเข้ามาแบบ confirm แล้วชัวร์ๆเป็นตัวที่ตัวที่หกนะครับแล้วยอดเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับในสปอนเซอร์ที่เดือนนี้ที่เข้ามาทั้งหมดหกตัวนะครับไม่ต้องไปหารเฉลี่ยอะไรกันทั้งสิ้นนะครับทุกคนเพราะว่าราคาสปอนเซอร์แต่ละตัวไม่เท่ากันเลยโดดไปโดดมาแต่ว่าอยู่ใน range เดียวกันก็หมายถึงว่า range หมื่นกว่า สองหมื่น ต้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน range นี้นะครับเป็นเงินอย่างที่บอก หนึ่งแสนสี่หมื่น ประมาณนี้หักต้นทุนทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ทุกอย่างนะเพราะวันนี้วันที่สิบสามเองที่เราแบบเช็คต้นทุนทั้งหมดแล้วหักออกไปทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น กว่าเท่ากับว่าเดือนนี้เราได้เงินจริงๆประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ณวันที่สิบสามนะครับซึ่งมันเกินกว่าเดือนที่แล้วไปเยอะมากๆเดือนที่แล้วสปอนเซอร์สิบสี่ตัวเราได้เงินแค่ เก้าหมื่นสองพัน แต่เดือนนี้ได้ หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ คือเงินเยอะมากแต่ว่าณวันนี้อย่างที่บอกว่าลูกค้าคาดหวังกับเราแบบโอ้โหเครียดเอาง่ายๆตอนวันนี้กูเครียดแบบเครียดเลยอ่ะแบบลูกค้าบอกไม่ถูกอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าพอเรานี่เยอะลูกค้าก็จะคาดหวังอ่ะปกติเราอย่างที่เราบอกเราส่งสคริปต์ไปมันก็ผ่านเลยคือเขาก็เห็นเราเป็นเราที่เราเคยผมเคยพูดนะแบบลูกค้าให้ผ่านง่ายเพราะเราเป็นเราแต่ทุกวันนี้สองเจ้าแล้วประมาณ สองถึงสาม เจ้าแล้วส่งไอเดียไปแล้วเขาก็บอกว่าเออเหมือนไม่ใช่สไตล์ช่องแต่กูเป็นเจ้าของช่องนะ <laughs> ส่งไปก็ไม่ใช่สไตล์ช่องก็เลยเอาเอายังไงถึงจะเป็นสไตล์ช่องนะผมก็นั่งคิดผมกำลังบอกว่าเราไม่ใช่ตัวเองอย่างนั้นเหรอ ก็เลยเครียดก็เลยแบบว่าสรุปแล้วกูต้องทำอะไรให้เขากันแน่สรุปคิดไปคิดมาก็ตามใจลูกค้าครับลูกค้าอยากได้แบบนั้นได้ครับผมจะรับเงิน <laughs> อันนี้จริงๆนะในมุมเราก็คือเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเรา proud พอที่จะไม่ผมจะทำแบบนี้ทุกวันนี้ผมก็เลยต้องยอมลูกค้าไปก่อนทำใจทำใจก็ได้ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราปีกกล้าขาแข็งเราก็คงจะพูดว่าไม่ผมจะทำแบบนี้คุณเชื่อผมสิมันล้านวิวแน่นอนอะไรแบบนั้นวันที่เราการันตีได้เราจะพูดแบบนั้นละกันวันนี้เราก็ไม่ชัวร์ว่าคอนเทนต์ที่เราทำไปมันจะยอดวิวเยอะแต่เรารู้อยู่แล้วสิ่งที่เราเสนอไปมันเกินแสนวิวทุกคลิปอยู่แล้วเราให้สิ่งดีๆกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่พอโดนปรับไปปรับมาถ้ามันไม่ถึงแสนเราก็รู้สึกว่านี่ก็ไม่ใช่ไอเดียกูนี่เป็นแค่หนึ่งในช่องทางที่ลงคลิปเพื่อรับเงินเฉยๆเราก็จะรู้สึกแบบนั้นก็คือกลายเป็นว่าจริงๆกูรู้สึกว่ากูอยากให้มันเป็นงานของตัวเองมากกว่านี้นะเว้ยกูพยายาม defend แล้วแต่มันก็เลยเครียดไงทุกวันนี้กูก็เลยเครียดจริงๆเฮียมันก็เป็นผลงานกูเนาะไอ้สัสเครียดเลยเฮียประมาณนี้ครับ สวัสดี week ที่ สิบห้า วันที่ หก ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องเคลียร์งานที่บ้านให้หมด และเราจะออกไปถ่ายงานกันพรุ่งนี้ สอง งานนะครับ เป็นงานลูกค้า สอง งานเลย ซึ่งตอนนี้ลูกค้าถาโถมเกินไปมากจนเราไม่มีคลิป original ที่อยากทำหรืออะไรที่เราอยากทำเลยนะครับ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจว่าเวลาอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นพูดว่าแบบว่าเอ้ยรับงานลูกค้าเยอะงานตัวเองไม่ได้ทำมันก็เครียดนะเว้ยอะไรเงี้ยตอนแรกไม่เข้าใจกูก็แบบเอ้ยได้เงินมันจะเครียดเหี้ยอะไรวะมันก็รวยนี่นา อ๋อ ตอนนี้เข้าใจแล้ว คือมันมันมีผลในเรื่องของภาพลักษณ์และ branding ที่เราสร้างมาว่า มึงจะรับแต่ลูกค้าเลยเหรอ ไม่มีคลิปแบบธรรมดาให้คนดูแบบปกติเลยเหรอ อะไรอย่างนั้น ก็เดี๋ยวเคลียร์งานที่บ้านก่อนแล้วเราก็ค่อยวางแผนวันปกติแล้วเราก็ต้องออกไปถ่าย วันที่ หก ของ week ที่ สิบห้า เนี่ยเราเพิ่งมาเช็ค week ที่ สิบสี่ นะครับ เพราะว่าทีมงานตัดเราก็มีเวลาว่างแค่นี้ เพราะกูก็เรียกออกไปถ่ายบ่อยเลย เออเช็คงานก่อนเลยเดี๋ยวทำทรงทำซับแล้วก็ได้ลงกันไป น่าจะลงวันพรุ่งนี้หรือวันที่ สิบหกนี่แหละแถวๆนี้แหละเดี๋ยวนี้ประมาณนี้ครับทุกคนนะมันถ่ายน้อยๆนี่แหละเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องออกกองแล้วเก็บเมมเก็บเมมเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดี week ที่ สิบห้า วันสุดท้ายครับเยเดอร์วันนี้สุดท้ายของ week ที่ สิบห้า นะมันเป็นวันปิด week เลยก็คือเราไปถ่ายงานที่สยาม หนึ่ง เจ้า แล้วก็ศาลายา หนึ่ง เจ้านะครับวันนี้ซัดไป สอง เจ้า จริง ๆ มันจะแบ่งวันกันก็ได้แหละ แต่ว่าเราอย่างที่บอกว่าเรามีหมา เราก็เลยไอ้เหี้ยงั้นก็รวบวันเดียวเลย <laughs> รวบวันเดียวเลยออกทีเดียว แล้วก็ค่อยกลับไปดูหมาต่ออีกสองสามวันเราก็เลยแต่ว่าช่วงเนี้ยจากที่เห็นในช่องเราอะ
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
คลิป ครับคลิปลูกค้าเยอะมากเลย แต่ว่าคลิปที่แบบลงแบบ original ของ AUM_CCP ที่แบบไม่มีสปอนเซอร์อะไรเงี้ยตลกตลกฮาๆน้อยลงไปเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเดี๋ยวกะว่าจะถ่ายเสริมๆไปด้วย อะไรก็ได้ที่แบบดูจะเล่นได้หรืออะไรได้ก็เสริมๆก็ไปเผื่อเผื่อลงหน่อยไม่งั้นก็ไม่มีอะไรลงแล้วเดี๋ยวคนดูคิดถึงความหล่อของกู
ครับพี่
ลูกค้านัดบ่ายสองผมนัดเพื่อนบ่ายโมงที่ เอ็ม เค จริงๆปกติจะนัดบ่ายครึ่งเรื่องนี้ก็ได้แหละโดยปกตินะแต่เพื่อนๆผมสายมากอยู่แล้วผมก็เลยนัดบ่ายโมงเออวันนี้เพื่อนๆมาตรงเวลาส่วนกูสายสำหรับเพื่อนๆเพราะว่ามาส่งเฮเลนก่อนเมื่อกี้ไม่รู้งมอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ในรังสิตนี่แหละไปเดี๋ยวเราไปสยามกัน let's go man ถึงแล้วครับแต่ว่าเราสายอยู่ประมาณนึงนะบ่ายครึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วนะลูกค้าบ่ายสองก็คือจริงๆอะไม่สายแต่สายกับเพื่อนลงไหนวะเฮียไอ้สัตว์ทางลงอยู่ <laughs> ทางลงอยู่นู่นเรากลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกคนจริงๆเราไปถ่ายงานกันที่ร้านเหล้า Capture ศาลายากันต่อแล้วก็เรียบร้อยเสร็จกลับเราใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายเลยไม่ค่อยได้เก็บฟุตจริงๆไม่แน่ใจว่าต่อให้มี action cam เราจะเก็บฟุตหรือเปล่านะแต่ก็คงได้ฟุตมากกว่านี้จริงๆอยากให้ทุกคนเห็นอะไรมากกว่านี้เอางี้ในช่วงเดือนสองเดือนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บฟุตให้เยอะกว่านี้เพราะว่าช่วงนี้มันมันแน่นไปหน่อยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะตอนนี้ก็มีแผนเยอะมากที่จะปรับปรุงแต่ว่ายังไม่ค้างนะครับเรื่องน้องหมาจริงๆเราก็พยายามปล่อยน้องหมาใน rate ที่ถูกลงมากๆแล้วแหละถ้าสนใจฝากดูแลน้องๆด้วยนะเอ็นดูน้องๆด้วยเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับจากที่เห็นใน week ต่างๆนานานะฝากด้วยอ๋อวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแบบว่าผมไม่อยู่บ้านใครดูวันนี้เฮเลนกลับมาดูให้นะครับเฮเลนลางานให้อืมวันหนึ่งว้าวก็ลาได้สุดยอดเลยแฟนฉันเจอกันใน week ที่สิบหกครับบ๊ายบาย